ตอนนี้ก็คือพิธี ไหว้เวียน ตั้งศาลพระภูมินะฮะ
ไปเรื่อย
ยังค่ะ รอบที่สองค่ะ
บริวารหลายบริวารหลาย รอบที่สองอีกรอบหนึ่ง สาธุสาธุ คนดาวลุกวัวช่วย
ความด้วย
หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
หนึ่งที่หนึ่ง
หอยหอยหอยตอนนี่ด้วย
ขอเป็นที่สองก็ได้ หนึ่งสองสาม
รางวัลทั้งหลายจงไม่
มาในทีเขาไปเฮ็ดดี เยอะแล้ว
คนยากขึ้นบันได
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
พ่อเข้าก่อน เอาเอาขึ้นบันไดพ่อ หันหน้าหันหน้าเข้า
เขาหันหลังผมกับเขากันเนาะ
เออ ค่อยๆเดินขึ้นนะพ่อค่อยๆเดินขึ้น
เอาพ่อออกมา จะสีจะสาไป
ปู่ย่าปู่ย่า
ขึ้นพร้อมกันเหรอคะ
พ่อลงมาไหมก่อนเลยโอ้ได้
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
เดินถึงบันได
นางรำมา
อุ้ยหมักแย่ แม่มาฟ้อนแพ้ออกแม่แม่สิเกีย เอาเด้อผู้ข่าวมาฟ้อนมากลับเอาแม่ซอยแม่ต้นพาม เกียเด้อซอยกับฟ้อนนะ
เอาลงออกได้แล้ว
ความสูงจำกัด โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวสาธุไอ้
ตัวเล็กมากเลยคน
เออลมโพลมไซถูกต้องเลยอ่ะ จับได้ถูกเลยอ่ะ น่าจะเกิดจะทองทุกคนจับได้ถูกหมดเลยอ่ะ
ต้องสลับด้านใช่ไหมคะ
จับได้ถูกจับได้ถูก ทุกคนจับดีหมดเลย
ก็กำลัง ใส่องค์ปู่องค์ย่าแล้วก็มีนางรำ ขึ้นไป เคียงคู่
นี่ข่าวสารเนาะ
โอ้ผู้วางกระถาถูก แม่แล้ว โอ้ยพูดถึงว่ามาไล่พุ่นอ่ะ
ตาสว่างตาสวัย
สุดยอดตำรวจเด้ตำรวจเด้เออ แต่ว่าคุ้มครองมาเด้
มาคู่ดินะมาคู่
เออแบบพูดเจ้าก็จับถึกเด้
มาพูดนะ
ต้องมีน้ำด้วย
ผ้าสีนะเจ้าเจ้าบ้านเจ้าบ้านมา
ชาวบ้านผ้าสีเจ็ดสีเจ็ดแสง
เอามงคลเขาไปใส่ละมงคลเขาพูดมา
เป็นคนที่มีมงคล มงคลหนุนหลัง เขาเลี้ยวบนตลอดทุกกันนั่น
คือบ่มาเอานะ เอาคนละ เบื้องหลังเบื้องหลังคือเบื้องหลัง
ขวาทับซ้ายอ่ะ ซ้ายทับขวา ใส่เข้าเนี่ยนะคุณนะ
จะมีสารทุกว่า
รับทูบคนละห้าดอกห้าดอก
อ่ารับทูบจากน้องคนละห้าดอกมาเลยใครอยากได้เงินได้ทองมา ไปได้ยายยายสอนสิได้มาพ่ออีกแล้วมาดิ
ของขึ้น เอาข้าวขึ้น
กรุณาชิมในให้เพื่อนด้วย
เอาถ้ามันเสียบต่อได้คือเก่งเนาะ เก่งนี่เราเสียบต่อกันเนาะ อยากอยู่เทิงนี้อยากอยู่เทิงนี้
เสียงวันนั้นบนหลัง
ตั้งไว้นี่ตั้งไว้นี่
เทวตาอภิปูเชมิเทวตาจะมนามิหังเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาอิมัสมิงจิตจะสาลายังติฏฐันตุสัพพเทวตาอัมเห จะอนุรักขันตุสทาโสธีภวันตุโนข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งเทวดาทั้งหลายและขอนอบน้อมในความเคารพวันนี้ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรและบริวารได้จัดสร้างศาลและบุญสมบัติมีประมาณเท่านี้เพื่ออุทิศเป็นเทวตราภีแล้วขอเทพทั้งปวงได้โปรดอนุโมทนาเพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทุกประการนะโมเมชัยมังคลาพระภูมิเทวานังสักการวันทนังโสปพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังสปริวรังอุทกังวรังอคัจฉันตุปริพุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อ่ะได้ถูกหมดหรือยังครับ
หมกคอนบ่ให้บ่นางอยู่
อ่า ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามครับนะโมเม ชัยมังคละ ภูมิเทวานัง สักการะวันทนัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สัปริวรัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติอุเทวานัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ภูมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมิมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ทุติยัมปิ ภูมิมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมิมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ตติยัมปิ ภูมิมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมิมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองครับ ขอน้อมถวาย เครื่องสักการบูชา ข้าวหวานทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภูมิเทวานัง ขอท่าน มีใจเมตตา รับเครื่องสักการะ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย แล้วได้โปรด ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ข้าพระเจ้า ขอให้ข้าพระเจ้า และครอบครัว ปราศจากราชภัยทั้งหลาย อัคคีภัย โจรภัย วาตภัย สัพพะเคราะห์ทั้งหลาย จงอย่าได้มาบังเกิด ขึ้นแก่ข้าพระเจ้า ขอให้ลาภสักการะ จากทิศทั้งสี่ จงหลั่งไหลมา สู่ข้าพระเจ้า สู่บ้านหลังนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย สืบตั้งแต่การบัดนี้ คำว่าไม่มี คำว่าไม่ได้ คำว่าอับจน คำว่าขัดสน คำว่าอุปสรรค จงอย่าได้มาบังเกิด ขึ้นแก่ข้าพระเจ้า และครอบครัวของข้าพระเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ด้วยเทอญ นั่งกินเส้นเหล้า ตอนนี้ก็เรียนเชิญท่านตั้งจิตภาวนาอธิษฐาน บอกกล่าวขอพรหรือยังไงก็เสร็จแล้วก็ปักธูปใส่เครื่องสักการะบูชาหัวหมูของคาวของหวานบายสีได้เลยครับ
ใบมะม่วง แล้วทางคางอาจจะแนมได้เหรอ แน่ คาวินคาวิน
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ พระนครบ้านนาเขาน่ะ ยัง